สวัสดีตอนเช้าค่ะวันนี้นะคะมาเจอกันที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะ วันนี้นะคะเข้ามาทำทางเดินต่อนะคะ ก็ตื่นตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าอากาศกำลังดีเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็ปูพลาสติกเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นัดกำลังช่วยขนหินอยู่นะคะ เดี๋ยวระหว่างรอที่นัดขนหินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปปลูกต้นไม้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวงานเสร็จวันนี้นะคะ ค่อยมาเดินดูพร้อมกันค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะเช้านี้นะคะสำหรับงานของเรานะคะ ก็ตอนนี้นะคะเริ่มจะร้อนแล้วค่ะ ก็ประมาณ 9:45 นะคะ ตอนนี้ก็งานที่ตั้งใจจะทำให้เสร็จเช้านี้นะคะ ก็จะมีทำทางเดินหินนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไม้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินดูแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะต้องเข้าไปอาบน้ำแล้วก็ออกไปทำธุระแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราได้ย้ายต้น เข็มชมพูนะคะ ที่ย้ายมาจากสวนของแม่อีกทีนะคะ ตอนนั้นย้ายมาประมาณ 7 ต้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้เหลือรอดแค่ 2 ต้นค่ะ นี่ก็เลยย้ายเข้ามาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนั้นน่าจะร้อนไปก็คือยังมีใบเขียวอยู่นะ ก็ ของแม่ที่ยังเหลืออยู่ในสวนของแม่เนี่ย ที่อยู่ร่มอ่ะเขาค่อนข้างที่จะโอเค เราก็เลยลองจะย้ายมาเปลี่ยนไว้ตรงนี้นะคะ เพราะตรงนี้มันจะร่มนิดนึง ตอนนี้แดดสวยมากๆเลยค่ะสวนอังกฤษ เนี่ยมุมนี้คือมุมโปรดของเราเลย โอเค งานวันนี้นะคะก็จะมี ย้ายต้นไม้ปลูกต้นไม้แล้วก็ทำทางเดินนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ ต้นบัวดินนะคะ ตอนแรกมันมีเป็นกองอยู่ตรงนี้นะคะ เราก็เลยย้ายมาให้มันแบบว่าห่างกันนิดนึงนะคะ ตรงนี้จะได้มาเป็น4ต้นนะคะ แล้วก็ย้ายมาตรงนี้อีกต้นหนึ่งเป็น5มันจะได้ดูแบบว่า อยู่ในโซนเดียวกันนะคะ แล้วก็ปลูกต้นโรสแมรี่2ต้นค่ะ แล้วก็นี่ค่ะทางเดินนะคะ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเฉพาะตรงที่อยู่รอบสนามนะคะนี่ ตรงนี้ค่ะ ที่เป็นวงกลมนะคะ ตอนนี้นัดก็ทำเพิ่มด้วยนะคะ ก็ เป็นทางเข้านะคะ ก็เลยมีหินเหลือแล้วก็มีเศษพลาสติกเหลือนะคะ ก็เลยจะทำเพิ่มให้เสร็จเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราพามาดูจากมุมนี้ ตอนนี้แบบว่าอากาศกำลังดีมากๆเลยค่ะ ตั้งแต่เช้าเริ่มก็ไม่ร้อนมากนะคะนี่ หันมา หลบแดดนิดนึงเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ ได้แบบว่า หินเพิ่มนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเอาหินมาใส่ก็จะใส่ให้หมดเลยนะคะ จะได้ไม่มีเหลือตรงทางเดินนะคะ นี่ แล้วก็ เดี๋ยวพากลับย้อนมาฝั่งนี้ดีกว่า เพราะว่าถนนเส้นนี้มันสวย สวยมากสวนอังกฤษตอนเช้า มีพู่จอมพลสีแดงด้วยนะ ใครอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าเรามีพู่จอมพลสีแดงด้วย ต้นเนี้ยแม่ซื้อมาใส่กระถางของแม่แล้วเขาแบบไม่สวยไง คือเขาต้องการพื้นที่เยอะในการโตนะคะ นี่ดอกสวยมากๆเลย ก็เลยสรุปเอามาลงดินตรงนี้ <laughs> ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะตัดแต่งให้เขาไม่ใหญ่เกินด้วยนะคะ แสงกำลังมาเลยค่ะ แสงแดดยามเช้านะคะ ก็ตอนนี้ประมาณเกือบ 10 โมงเป็นเวลาที่ต้นไม้จะสวยที่สุดแล้วค่ะ สำหรับเรานะในความคิดของเรา ก็ โซนนี้นะคะก็จะมี ต้นไม้ที่เอามาปักชำเรื่อยๆนะคะ ก็พยายามขยายพันธุ์ ต้นไม้ที่มีอยู่ในบ้านนะคะ แต่ตอนเช้าคือแบบดอกไม้สวยมากจริง ยิ่งโดนแดดนะคะเนี่ย ผีเสื้อชอบมากๆ โอเค อ๋อ แล้วที่เราปลูกเพิ่มวันนี้นะคะ ก็จะมีต้นเข็มนะคะ สีเหลืองค่ะ เพิ่งไปซื้อมา นี่พามาเดินดูนิดนึง เอามาแทนต้นเข็มชมพูเลย นี่ค่ะ เอาไว้ตรงนี้ปลูก5ต้นค่ะ ให้มันเป็นแบบว่าเห็นเป็นแนวนิดนึง เดี๋ยวข้างหน้าเราคงปลูกอะไรต่ำๆนิดนึงนะคะ ก็เข็มเนี้ยเราไปปลูกให้เพื่อนนะคะ สวยมากๆเลย นี่ค่ะ ฉากหลังเป็นสวนอังกฤษนะคะ แล้วมีอะไรอีก วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะ นอกจากทำทางเดินแล้วก็ปลูกดอกไม้เพิ่มนิดหน่อยนะคะ แองเจโลเนีย วันก่อนพาดูไม่เห็นดอกเนาะ เนี่ย ดอกสีชมพูมาละ น่ารักมาก ผู้ช่วยก็พร้อมนะคะ นั่งเป็นกำลังใจ อ๋อ แล้วก็ เมื่อกี้เราตัดเนี่ยค่ะ ทำมุมตรงนี้ใหม่นะคะ เพราะว่าตอนแรกมันไม่ได้มุมไม่สวยนะคะ ตอนนี้เดินเข้ามาก็จะเห็นเป็นมุมโค้งออกละ เดี๋ยวเอากระถางกลับไปวางนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้น่าจะมีเท่านี้แหละ เพราะว่าวันนี้ก็ทำงานเยอะแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนัดก็จะทำงานต่อนะคะ จนวันนี้น่าจะเอาให้เสร็จนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราจะมาอัปเดตอีกที ตอนนี้กุหลาบอ๋อ บอสโคเบลเพิ่งปลูกไปเนาะ วันนี้บานขึ้นเยอะเลยค่ะ นี่เดี๋ยวพาดูบอสโคเบลนิดนึง ก็บานจาก วันก่อน เนี่ยค่ะ สวย ต้นนี้ก็บานสีดอกเลย หอมมากเลยอ่ะ เนี่ยค่ะ หอมมาก ดูสิ มีฉากหลังเป็นน้องชีล่ากับนัด ว้าว มีกุหลาบในสวนอังกฤษแล้วมันดูสดชื่นมากๆเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้น่าจะพอของจริงแล้ว เดี๋ยวเราเริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำละ อันนี้บานบุรีสีม่วงค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้มาจัดสวนด้วยกันใหม่ค่ะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ